รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พบกับเรื่องราวเปลี่ยนโลกของพ่อสวัสดิ์อุบหาดเกษตรกรนักสู้ฮีโร่เดินดินผู้ผลักดันให้เกิดความเป็นธรรมในเรื่องสิทธิที่ทำกินของเกษตรกรชาวบ้านโนนหนองลาดครับและเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการบุกเบิกตลาดสีเขียวขอนแก่นสร้างพื้นที่สนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่นจนเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้มาก่อนและวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องอ้อมลูกสาวพ่อสวัสดิ์ซึ่งเธอได้เดินตามรอยพ่อด้วยการทำงานสนับสนุนเกษตรกรให้กลับมาทำเกษตรแบบอินทรีย์และยังเป็นกลไกกลางในการเชื่อมโยงเกษตรกรผู้ผลิตกับผู้บริโภคให้เข้าถึงกันสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนผ่านอาหารปลอดภัยแต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้เธอเคยมุ่งแสวงหาเงินทองและความมั่นคงของชีวิตในเมืองหลวงสุดท้ายเธอกลับพบคำตอบของความสุขที่ต้องการจากการกลับมาอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตาและได้ทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวนั่นเอง อยากถามอ้อมว่าพ่อสวัสดิ์มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเป็นแรงผลักดันให้กับเราอย่างไรบ้างครับ
คือ ต้องบอกว่าพ่อนี่ พ่อเขาจะมีแนวคิดที่ค่อนข้างเขามองการไกลเนาะ แม้แต่ว่าการศึกษาเราเขาก็มองว่าถ้าเราแบบ เรียนไปในระบบแบบเนี้ย สุดท้ายเราก็ไปเป็นแรงงานเพราะว่า ระบบการศึกษามัน ในประเทศไทยปัจจุบันนี้อาจจะเห็นว่ามันไปตอบโจทย์ของการใช้แรงงานในเมืองมากกว่า แต่ว่าพ่อมองว่าถ้าเกิด เราลองมาทำอะไรที่เป็นของตัวเองมันอาจจะ มีอะไรเป็นของตัวเองในอนาคตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งสำหรับคนเราคือการรู้ว่าตัวเอง ทำอะไรได้ดีถนัดอะไรมีความสามารถอะไรแล้วก็พัฒนาสิ่งที่เราถนัดไปเป็นอาชีพเราได้ในอนาคตซึ่งอ้อมว่าพ่อมองเห็นเรื่องพวกนี้ ในตัวเราด้วยแล้วเขาก็พยายามที่จะส่งเสริมเราในด้านนี้แต่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นในสมัยนั้นเราไปตามเทคโนโลยีไปตามกระแสสังคมโดยที่ไม่ได้คิด แต่ละ step อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพ่ออาจจะ เขาอาจจะมีประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เขาก็อาจจะเห็นว่าอ๋อลูกเราน่าจะพัฒนาแบบนี้ได้อะค่ะ
จากนั้นอ้อมเริ่มมาทำเรื่องของตลาดสีเขียวขอนแก่นได้อย่างไรครับ
ก็ พอเริ่มกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยก็คือ เริ่มจะก่อตั้งตลาดเขียวขอนแก่น ก็มีกลุ่ม NGO ในขอนแก่นกลุ่มที่รักสุขภาพกลุ่มเขยฝรั่งในขอนแก่นที่สนใจเรื่องอาหารออร์แกนิกนะคะคือแบบที่บ้านเขาก็มีอาจจะส่งตะกร้าผักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี ภาคส่วนของรัฐอย่างเช่น สาธารณสุข แล้วก็ เทศบาลนครขอนแก่นซึ่งเขาก็ให้พื้นที่ในการ ที่จะมาตั้งตลาด ก็เริ่มก่อตั้งตลาด เขียวโดยมีสมาชิกตอนนั้นที่ตลาดเขียวก็มีประมาณ20แผงค่ะก็เราก็เป็นหนึ่งใน สมาชิกตลาด ซึ่งพอขายได้ประมาณสัก1ปีกว่าๆกับ2ปีก็เริ่มจัดงานครบรอบ1ปีตลาดเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชิญเชฟหนุ่มจากร้านซามอยแอนซันที่อุดร มาเป็น เชฟทำอาหารเพื่อที่จะให้คนเมืองขอนแก่นเห็นว่าเอ้ยมันเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมาทำอาหารเมนูต่างๆได้เมนูแปลกๆได้แล้วก็อร่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะเชฟหนุ่มเนี่ยเขาก็ต้องการวัตถุดิบ เขาก็เลยให้อ้อมเป็นคน ประสานงานกับเชฟเชฟก็เลยให้ซื้อของอันนี้นะอ้อมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอหลังจากจัดงานผ่านไปแล้วเนี่ยคือเชฟเขาก็สนใจวัตถุดิบที่มีอยู่ในตลาด ซึ่งตอนนั้นเขาก็เราเป็นคนซื้อให้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกอ้อมอ้อมช่วยซื้อของอันนี้อันนี้ให้เราได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะอ้อมก็เลย ซื้อของให้เชฟขายส่ง ก็งานต่อมาของอ้อมนะคะก็คือการส่งวัตถุดิบ จากเกษตรกรไปให้เชฟ แล้วก็โรงแรมในกรุงเทพซึ่งอ้อมก็จะใช้วิธีการรีวิวแปลงก็คือ ไปถ่ายวิดีโอให้เชฟเชฟคะเขาปลูกผักกาดหินแบบนี้นะคะ <laughs> แปลงอันนี้เขาใช้ ปุ๋ยขี้ควาย ดินเขาผสมแบบนี้นะคะมีแกลบมีอะไรเงี้ยคือเราก็ เหมือนทำให้เขาเห็นกระบวนการได้มาของผักนั้นๆแล้วก็เราก็ให้เครดิตของเกษตรกรคนที่เราไปเอาด้วย ส่วนหนึ่งก็คือรู้ที่มาและที่ไปของอาหารพอเริ่มขายแบบนี้เราก็เริ่ม มีรายได้แล้วก็เป็นกลไกกลางที่เชื่อมระหว่างผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคเนาะเราซื้อขายคือเราก็จะให้เขากำหนดราคาร่วมด้วยว่า เท่าไหร่ที่เป็นต้นทุนในการผลิตเขาจริงๆเท่าไหร่ที่คิดว่าเป็นกำไรที่เขาอยู่ได้
เล่าถึงการค้นพบเกลือสินเธาว์บ่อกฐิน ให้ฟังหน่อยสิครับว่าคืออะไรและอ้อมเข้าไปสนับสนุนอย่างไรบ้างครับ
ด้วยความที่เราหาวัตถุดิบให้ร้านอาหารให้โรงแรมอยู่แล้วเนี่ยมีพี่ที่มูลนิธิที่อยู่ไบโอไทยแกแนะนำว่าอ้อมมีเกลือดีมากเลยอ้อมไปซื้อเกลือมาส่งมาให้พี่หน่อยสิ <laughs> แกจะไปแพ็คขายอยู่ที่ มูลนิธินะคะก็เลยได้ไปดูบ่อเกลือชาวบ้านที่อยู่ อำเภอโนนแดงค่ะ ก็คือ ปรากฏว่าไปดูแล้วว้าวมากคือมันเป็นพื้นที่แบบ ประมาณ400กว่าไร่ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเป็น พื้นที่เกลือที่ใหญ่ที่สุดในแถบอีสานผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเป็นกระโจม ทำเป็นกระโจมแล้วก็ตั้งเตา ต้มเกลือ คือเยอะมากจนเวลาจะเข้าซุ้มเกลือตัวเองเนี่ยซุ้มของตัวเองมันหลงเพราะว่า มันเป็นซุ้มเรียงกันเต็มพื้นที่อ่ะเป็นพันๆกว่าซุ้มอะค่ะ เต็มไปหมดเลยแต่ว่า ปัจจุบันมันเหลืออยู่แค่ 6-7 ครอบครัวที่ทำเกลือ ซึ่งความพิเศษของเกลือของบ่อกฐิน ก็คือว่ามันเป็นเกลือที่มีตามฤดูกาลมันเป็นเกล็ดเล็กๆแล้วก็ฟูขึ้นตอนเดือนมกราคมกุมภา เสร็จแล้วเนี่ยมันก็หายลงไปเป็นหน้าดินปกติ แสดงว่าชาวบ้านเนี่ยจะทำเกลือได้แค่ 1-2 เดือนในช่วงระหว่างนั้น แค่นั้นนะคะซึ่งอ้อมคิดว่า ความพิเศษของมันคือความ ที่มันไม่ปนเปื้อนอะไรเลยความที่มันแบบ มันมีมาโดยธรรมชาติแล้วก็รสชาติของเกลือเนี่ยมันมีความ เค็มต้นๆหวานปลายซึ่งเป็นรสชาติธรรมชาติแล้วก็เกลือที่นี่ไม่ได้ใช้สารฟอกขาวเลยเป็นเกลือที่ต้มแล้วละเอียดโดยธรรมชาติละเอียดมากคือเอาใส่จานแล้วเอาน้ำเทลงไปหายเลย ความเฉพาะของมันก็คือ เกลือเอามาขัดฟันได้แล้วก็เอาไปทำอาหารอร่อย หรือถ้าคนอีสานคือเอาไปหมักดองทำปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเข้าเนื้อปลาร้าไม่เน่าไม่เสียแล้วก็รสชาติของปลาร้าดี อันนี้คือความพิเศษของมัน แล้วก็อย่างที่บอกว่าเคยมีคนทำแบบหลักหลายๆพันคนอะ ปัจจุบันเหลือ6คนแสดงว่ามันกำลังจะหายไป ก็เลย ช่วยชาวบ้านเอาเกลือจากชาวบ้านมาขายที่ตลาดเขียวบ้างเอาไปขายในเพจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ ให้เขามีรายได้ต้องบอกว่าชาวบ้าน 6-7 ครอบครัวเนี่ยคือไม่ค่อยมีพื้นที่ทำกิน เหมือนเจ้าอื่นๆคนอื่นอาจจะมีนาอีก 10-20 ไร่ไปทำแต่ว่าชาวบ้านที่นี่ที่ยังทำอยู่เพราะว่าหนึ่งเขาทำไว้แลกข้าวเพราะว่าไม่มีพื้นที่ ทำการเกษตร ซึ่งพ่ออ้อมก็เลยว่าเฮ้ยถ้าไม่ช่วยหรือไม่เอาแบบ เกลือที่นี่ออกไปประชาสัมพันธ์ให้คนข้างนอกรู้ แน่นอนว่ามันจะหายไปภายใน10 ปีนี้แหละ คิดอย่างนี้เลยอะพ่ออ้อมเข้าไป สนับสนุนก็คือว่าไปช่วยซื้อเกลือในราคาที่มันสูงขึ้น เพราะว่าเกลือที่นั่นมันราคาแบบ ถูกมาก ถูกจนไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ ถูกจนไม่มีราคาของความเป็นคนที่ทำด้วยอะเราก็ไปคุยว่ามันราคาเท่าไหร่ที่เขาจะอยู่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกราคาประมาณนี้นะ ก็เลยไปกำหนดราคากับชาวบ้าน แล้วก็รับซื้อมาคือการันตีการรับซื้อ แต่ก็ขอชาวบ้านว่าขอขายในชื่อเกลือบ่อกฐินเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะทำแบรนด์ทำยี่ห้ออะไร แต่แค่ต้องการจะช่วยขายจะช่วยประชาสัมพันธ์ค่ะ
อีกสักครู่น้องอ้อมจะพาเราไปเยี่ยมสวนเกษตรพื้นที่ 4 ไร่ ที่เธอกับเพื่อนรุ่นน้องได้ร่วมกันทำขึ้นมาครับ พื้นที่นี้จะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ด้วยกันบ้าง รอชมต่อในช่วงหน้านะครับ